สาวเรือกามในชุดบิกินี่ในไซส์เบิ่มๆเป็นสาวยักษ์ผมหัวทองนะครับโคตรเซ็กซี่ ชื่อว่าน้อง Kumano นะครับจะเป็นน้อง Kumano นะครับในชุด skin Fancy Waves งานของค่าย Phat Company ในสเกลหนึ่งต่อหกก็เรียกว่าเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับมาในท่านั่งโคตรเซ็กซี่นะครับโคตรเล็กโคตรกาม แต่โทนกล่องจะดูธรรมดาไปนิดนึงนะครับจะเป็นโทนกล่องสีฟ้าอาจจะดูแบบทำสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะดูแบบเฉยๆมากเลยด้านหน้าก็จะตัดเปิดนะครับโชว์เหมือนทั่วๆกล่องทั่วๆไปเลยด้านข้างนะครับก็จะมีรูป fig ของนางนะครับด้านหลังก็จะมีภาพเหมือนกันพร้อมคำรายละเอียดต่างๆนะครับอีกด้านก็ไม่มีลายเปิดโชว์ไว้โง่ๆเฉยๆก็เดี๋ยวมาดูความกบขาวเบิ่มๆของนางกันดีกว่า คือแบบเบิ่มมากโคตรเบิ่มครับเบิ่มแบบเบิ่มๆเลยอะโคตรใหญ่นะครับเป็นสาวเรือกามที่ชุด original เป็นนักเรียนนะครับพอใส่ชุดบิกินี่ก็คือแบบกามได้ที่ประมาณสาวแก้วนะครับสาวแก้วเลย โคตรแก้วนะครับล้างออรี่ไม่ออกออก skin ก่อนเพราะมันขายได้ หลักๆนี่คือชุดว่ายน้ำที่ขายได้แน่นอนครับชุดบิกินี่เนี่ยพวกรายละเอียด detail อะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าโอเคในระดับกลางๆไม่ได้ดีหรือจ๋ามากเกินไปแต่เรื่อง concept art อะไรก็ทำออกมาตรงปกอยู่นะครับแต่เรื่องการเก็บรายละเอียดงานก็อาจจะมีไม่เรียบร้อยบ้างนะครับตามภาษาค่าย Phat เนาะมาดูในส่วนของใบหน้าที่กำลังแลบลิ้น แดกลูกอมอยู่นะครับหน้าอมจริงๆใบหน้านะครับเรียกว่าทำออกมาได้ตรงปกสวยงามตามภาพโปรโมทเลยนะครับในตาสีม่วงมรกตจมูกโด่งนะครับแลบลิ้นออกมาพร้อมอมลูกอมสีเขียวไว้บนลิ้นนะครับในปากก็จะมีความสีชมพูสวยลิ้นเองนี่ก็จะทำออกมาเป็น detail ได้โอเคอยู่ทีเดียวเลยนะครับแล้วก็จะมีฟันเขี้ยวด้วยนะครับนางเป็นฟันแบบเขี้ยวฉลามด้วยนะเขี้ยวฉลามนะครับเป็นฟันอยู่แถวบนนะครับโชว์ให้เราแบบว่าถ้าใครจะให้นางอมนี่ก็ต้องระวังดีๆนิดนึงนะครับอาจขาดได้ อาจขาดได้ครับในส่วนของสีผิวเองก็ทำออกมาได้ครีมขาวนวลสวยอยู่นะครับจะไม่ได้แบบเป็นขาววอกอะไรขนาดนั้นนะครับจะมีความสวยโอเคเลยผมนะครับผมนางเองเนี่ยจะเป็นผมสีทองยาวลงมานะครับจะไม่ได้ยาวจ๋านะจะยาวถึงประมาณช่วงตูดแค่นั้นเองนะครับแต่ก็เรียกว่ายาวโอเคสวยอยู่ในส่วนช่วงโคนผมเนี่ยจะเป็น พี วี ซี ทึบนะครับจะไม่สามารถสะท้อนแสงได้แต่พอไล่ปลายยาวลงมาเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นพลาสติกใสจะเริ่มสามารถสะท้อนแสงเพิ่มความสวยงามอะไรให้ได้นะครับในช่วงปลายปลายผมนะครับก็จะมีความแหลมในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้แหลมมากแต่ก็จะไม่ได้ทู่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าในเรื่องของการเก็บรายละเอียด detail เส้นผมเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีเก็บไม่เรียบร้อยบ้างประปรายนะครับในส่วนของร่องระหว่างเส้นผมเนี่ยก็อาจจะมี detail แบบเปิดเลอะเปื้อนบ้างนะครับอาจจะมีจุดแต้มสีนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ก็เห็นมาตั้งแต่ตัวก่อนๆแล้วของค่าย Phat นะครับก็เรียกว่าเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยอ่าแต่ก็คือไม่ได้แบบเละเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับก็คือนิดๆหน่อยๆอ่ะอาจจะดีขึ้นนิดหน่อยนะครับแอ่าประมาณนั้นนะ แล้วนางก็จะติดดอกไม้สีขาวไว้นะครับ อยู่บนหัวนาง แล้วนางก็มีเขาด้วยนะครับ เป็นเขาสีแดง น่าจะเขาแบบอารมณ์แบบเขายักษ์แหละทำไมโคนมันออกจากหัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นเขาสีแดงแล้วก็จะมีปลายเป็นสีดำนะครับ เออ ก็เขาแปลกดี เขาแปลกดีนะครับ แล้วพอมาถึงช่วงลำตัวนางนะครับ แน่นอนเป็นชุดบิกินี่ที่แบบปิดแค่ข้างบนกับข้างล่างโคตรเล็กครับคือแบบเล็กมากโคตรเล็กเล็กสุดๆ จะเป็นเหมือนบิกินี่ที่มีผ้าปลิวพลิ้วไหวนะครับ แบบเป็นขอบเฟอร์ๆเป็นผ้าผ้าปลิวพลิ้วไหวเนาะ อันนี้จะเป็นบิกินี่สีออกน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นออกสีแดงอมชมพู แต่ก็เรียกว่าโคตรเล็กอยู่ดีนะครับ คือเล็กมาก เพราะว่าหน้าอกนางคือโคตรใหญ่ครับ ใหญ่แบบใหญ่เบิ่มๆเลย คือแบบเป็นลูกใหญ่แบบใหญ่มากนะครับ เรียกว่าทำร่องออกมาผ่าแบบแบะออกมาได้อยู่นะ เพราะว่านางไม่ได้ใส่พวกชุดรัดรูปใช่ไหมเออ มันก็จะไม่ได้บีบเป็นร่องใหญ่ๆสวยๆนะ อันนี้ก็จะแบะออกมานะครับ เออ อันนี้ก็สวยโอเคอยู่ โดยเฉพาะด้านใต้นี่ทำออกมาได้เป็นลูกสวยโอเคอยู่นะครับ โคตรสวย และนอกจากนี้นะครับ ที่คอนางก็จะเหมือนมีปลอกคอหรือลายอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นสีแดงนะครับ แล้วจะมีสายยืดออกมา ผมไม่รู้ว่าในเกมนางอ่ะ ตรงนี้เป็นสร้อยจริงๆเลยไหม แต่พอเป็น fig มันจะเป็นเหมือนแค่แบบลายสีแดงเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีเชือกไอเนี้ย อ่าแยกออกมา แต่น่าจะเป็นสร้อยละมั้ง แต่เหมือนค่ายจะขี้เกียจทำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เออ แต่ถ้าขี้เกียจจริงก็ถือว่าเหี้ยอยู่นะ แค่สร้อยเนี่ยทำมาบ้างก็ได้ นิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นลายติดคอแค่นั้นเองอะแต่ที่ไม่ชอบไปอย่างหนึ่งคือ fig อะมันมาแบบ all in one อย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีชิ้นส่วนแยกแม้แต่ชิ้นเดียวออกมาให้เลย แต่มันดันทำแบบถอดหัวได้ ถอดหัวได้นะครับ คือตรงเนี้ยสามารถดึงออกจากคอได้ หัวกับคอแยกกันได้นะ ซึ่งทำมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ทำมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ แล้วแบบว่าคอแม่งใส่ยากด้วยนะ ดึงออกยากแล้วใส่ยากกว่าอีกนะครับ ผมโอ้โหเมื่อกี้แบบโอ้เสียวมือชิบหายเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนหัวนางนี่คือ detail เยอะมาก ถ้าแบบออกแรงนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมันไปสะกิดโดนแล้วหักอีกอ่ะชิบหายนะครับ ชิบหายผมเนี่ยแหละ คือแบบโอ้ยจะทำทำไมไม่รู้อ่ะ แล้วคอมันก็จะเป็นรอยต่ออย่างเงี้ยทำให้แบบลดความสวยงามของนางลงไปอีกอะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าจะทำให้คอถอดได้ทำไม หน้าเปลี่ยนก็ไม่มีแท้ๆ ช่างเถอะมาดูความเซ็กซี่ของนางต่อดีกว่า แขนข้างขวานะครับก็เรียกว่ายกโชว์วงแขนอันขาวสวยของนางนะครับ ให้เราชมกันเน้นๆ และที่ข้อศอกเนี่ยจะมีการไล่ความแดงกำกับด้วยนะครับ ก็คือจะมีการแบบเล่นลูกเล่นของสีผิวเวลาเป็นสีเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ให้แบบมีความแดงแบบสวยงามเพิ่มมิติของสีผิวขึ้นไปอีกนะครับ ใส่กำไลข้อมือนะครับ มีลูกปัดแล้วก็มีดอกไม้สีชมพูด้วย พร้อมกับถือลูกอมยิ้มไว้นะครับ ส่วนมือซ้ายนางก็ค้ำห่วงยางไว้อยู่พร้อมกับใส่ถุงมือสีดำด้วย มาเล่นชายหาดใส่ถุงมือมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ไม่เข้าใจจริงๆ บางทีดีไซน์มันก็แบบ แปลกๆเกินไปหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพิ่มความเซ็กซี่ เพิ่มความแปลกมิติใหม่ของนางแล้วกัน พร้อมกับสะพายกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าสานสีน้ำตาลนะครับ สายสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีตุ๊กตาหมีห้อยไว้อยู่ด้วยนะครับ เริ่มไล่ลงมาจากหน้าอกนางละ ต่อไปเป็นช่วงท้องนางนะครับ เรียกว่าช่วงท้องนางทำออกมาสวยนะ ถือว่าสวยโอเคเลยนะครับ จะมีการไล่แบบระดับเหมือนซี่โครงให้เห็นเหมือนแบบร่องซิกแพคอะไรประมาณนั้นนะ แต่ก็ไม่ได้แบบมีแบบเป็นซิกแพคอะไรหรอก แต่ว่าร่องมันจะสวยนะครับในช่วงหน้าท้องนางค่อนข้างสวยทีเดียวเลย สวยนะ แล้วก็บิกินี่ท่อนล่างนะครับ panty ของนาง panty บิกินี่นะครับ เรียกว่าโคตรเล็กเล็กมาก โอ้โห เรียกว่าเล็กมากเล็กจริงๆนะครับ เป็นสายแบบ double สายด้วยนะ เป็น double strap นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ไล่ลงมาถึงข้างหลัง เรียกว่าอ้าแบบโชว์เป็นกลีบเลยนะครับ เรียกว่าโอ้โห มันคือกลีบ ลูกพีชอะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ มองข้างล่างนี่คือแบบโอ้โหโคตรดีโคตรแจ่มนะครับ แต่ถ้าในเรื่องของ detail ผมว่าค่ายอื่นอาจจะทำได้ดีกว่าอ่าอันนี้มันจะดูแบบอ่าธรรมดานิดนึง อาจจะมีเก็บงานไม่เรียบร้อยบ้างนิดหน่อยนะครับ ถ้ามองไกลๆ แต่ถ้ามองไกลๆก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเครับได้ ยิ่งข้างหลังนะครับ พอรัดมาถึงง่ามตูดเนี่ยก็ทำให้เห็นร่องตูดของนางแบบเน้นๆเลยนะครับ คือแบบเป็นร่องแบบบุ๋มเข้าไปเลยนะ บุ๋มเข้าไปเลยนะครับ โคตรบุ๋มนะ บุ๋มมาก โคตรใหญ่ โคตรกาม หลังนางเอวนางก็ทำออกมาได้สวยนะครับ เรียกว่าโคตรเล็กเล็กมาก หลังนางก็จะทำเป็นร่องแบบร่องกระดูกสันหลังเนี่ย โอ้โหทำแบบเว้าเข้าไปเลยนะครับ เรียกว่าทำได้มีมิติอยู่นะ พร้อมกับร่องตูดนะครับ และต้นขานางคือโคตรใหญ่ ต้นขานางใหญ่มากนะครับ ดูดิอานางอาออกแบบแบะเน้นๆเลยนะครับ ปกติผู้ชายอย่างผมเนี่ย เวลานั่งท่าเนี้ยแม่งคือแบบเจ็บง่ามดากมากนะ ถ้าคนไม่ได้ฝึกพวกแบบยิมนาสติกหรืออะไรมาอย่างเงี้ย แม่งคือโทษเจ็บนะ แต่ผู้หญิงน่าจะอ้าได้เป็นปกติหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ อ่ะแต่อันนี้คืออ้ามากนะครับ อ้าเกือบร้อยแปดสิบได้อะโคตรอ้านะครับ เรียกว่าเป็นต้นขาที่แบบอวบขาวสวยยาวเรียวมากครับ นั่งพับเพียบอยู่บนห่วงยาง แล้วก็ใส่รองเท้าแตะนะครับ อ่า แล้วก็ตรงต้นขาเนี่ย detail เก็บไม่ค่อยโอเคของผมเนี่ยมันจะมีแบบจุดบุ๋มตรงต้นขาตรงง่ามดากนิดนึงนะเออนี่ก็รู้สึกว่าเห็นได้ชัดอยู่นะครับ ก็รู้สึกเสียดายมาก เสียดายจริงๆนะครับ เก็บงานไม่โอเคเลย <laughs> นั่งอยู่บนห่วงยางนะครับ เป็นรูปหมีเนาะ เป็นห่วงยางสีดำบวกกับสีเหลืองนะครับ detail ห่วงยางช่วงสีดำก็จะเป็นพลาสติกขุ่นนะครับ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยจะเป็นพลาสติกใส มันจะเป็นเหมือนพลาสติกสองชิ้นอ่ะมาประกบกัน แต่ว่าอันเนี้ยทำไม่สวยเลยจริงๆครับ ห่วงยางทำไม่สวยเลย มันจะมีแบบความขุ่นหรือเก็บงานไม่เรียบร้อยครับทำทำทำเหี้ยจริงๆนะห่วงยางนี่เหี้ยสุดละเหี้ยกว่าตัวอีกนะครับเหี้ยมากห่วงยางไม่สวยเลยครับห่วงยางยังดีนะน้ำพอทำสวยบ้างนะครับ น้ำที่เป็นฐานเนี่ยจะกระเซ็นสวยโอเคอยู่นะครับ แต่ถามว่าไม่ค่อยเรียบร้อยไหมพลาสติกมันขุ่นแบบมีรอยเลอะเยอะอยู่อ่ะจะเป็นน้ำสีฟ้านะครับ แล้วก็จะไปเป็นสีขาวเหมือนน้ำกระเซ็นเนาะบ้างป่าไปนะครับ จะสามารถกระเซ็นสะท้อนแสงได้โอ้ถ้าหากว่ามองจากมุมด้านหลังนะ ง่ามตูดเน้นๆครับ <laughs> เออมองจากด้านใต้เนี้ยง่ามตูดเน้นๆเลยนะเออก็โอเคได้อยู่อ่ะโดยรวมก็ถือว่าไม่ได้แย่จ๋าเกินไปแล้วกันนะครับ อยู่กลางๆทั่วๆไปในระดับคุณภาพงานของค่าย Phat นะครับ รักษาได้เสมอต้นเสมอปลายเหลือเกิน แต่ถ้าเทียบกับราคาจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าสักอ่า ไม่เกิน ห้าพันน่าจะดีนี่ หกพัน กว่านะครับ เออค่าย Phat มันราคาประมาณเนี้ย แต่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีของแถมอะไรให้ด้วย แล้วคุณภาพงานก็กลางๆนะครับ ถ้าผมว่าค่าย Phat ลงไปอย่างที่บอกอ่ะ ห้าพัน ไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย อ่ะคงจะดีกว่านี้ไม่น้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้พีค่าย Phat บ่อยนะครับ ค่าย Phat ส่วนใหญ่จะไปทำสาวปืนมากกว่านะ แล้วก็ที่เด็ดกว่านะครับ คือชุดบิกินี่มันโชว์อยู่แล้ว ไม่ต้องบอกหรอกนะว่านางใส่สีอะไร สีน้ำเงินเข้มนะครับ เออ แค่นั้นแหละ แต่ที่มันเด็ดกว่านะครับ คือ หน้าอกนางครับ นางใส่ชุดนี้ใช่ป่ะ ถ้าหากว่ามองด้านใต้อย่างเงี้ย เห็นหัวนะครับ เห็นหัวนะ อาจจะไม่ได้เห็นจุกนะครับ แต่เห็นหัวอยู่นะ ก็เรียกว่าโอ้โห มีระดับได้อยู่นะครับ ก็เรียกว่าเห็นแบบเบิ่มเบิ่มโคตรเบิ่มเบิ่มจริงๆครับ เดี๋ยวรูปเพิ่มเติมไปถ่ายลง Twitter ให้ ถ้าใครชอบนางก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ โดยรวมในส่วนของ concept art หรือว่าภาพโปรโมทเนี่ยมันยังตรงปกอยู่ แต่เรื่องการเก็บคุณภาพ detail อ่ะอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่เกินไปละกัน ถ้าหัวกับคอใส่กลับกันไม่ได้เนี่ย รับไม่ได้อย่างแรงครับ แค่นั้นแหละ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ มาตานะครับ